แชร์โค้ดซินแสที่ไหนได้บ้าง แล้วแชร์ไปแล้วได้อะไรบ้างครับ การแชร์โค้ดซินแสของตัวเองนะครับ เราสามารถแชร์ให้เพื่อนหรือบุคคลอื่นนะครับ โดยที่สิ่งแรกเลยที่เราจะได้นะครับ ก็คือได้วันเพิ่มครับ ส่วนที่2นะครับก็คือได้คะแนนสติเพิ่มนั่นเองครับ การแชร์นี้นะครับ คนที่1นะเราจะได้วันเพิ่ม2วัน คนที่2เราจะได้วันเพิ่ม3วัน คนที่3เราจะได้วันเพิ่ม5วัน และคนที่10เราจะได้วันเพิ่ม20วันครับ รวมเป็น30วัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการได้วันเพิ่มแบบ30วันฟรีแบบนี้เนี่ยทำได้ทุกเดือนนะครับ คือทุกๆวันที่1ครับระบบจะทำการรีเซ็ตแล้วนับใหม่ครับ ถ้าคุณแชร์ให้เพื่อนสำเร็จนะคุณก็จะได้วันเพิ่มเรียงลำดับตามนี้นะและคุณก็จะได้คะแนนด้วยครับ1คนจะได้5คะแนนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้จากการแชร์นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ สถานที่ที่คุณจะไปแชร์ครับ เราไม่ได้จำกัดนะครับ ว่าคุณต้องแชร์ที่ไหนโดยเฉพาะไม่จำเป็นต้องเป็นไลน์ก็ได้นะครับ คุณสามารถที่จะแชร์ตามสื่อโซเชียลที่คุณมีก็ได้ บางคนมี channel ใน YouTube นะครับ มีเพจใน Facebook นะครับ หรือมีช่องใน TikTok นะครับ ก็สามารถแชร์ได้หมดเลยครับ เอา QR ไปแชร์ก็ได้ หรือว่าใช้การบอกปากเปล่าแบบนี้ก็ได้ ตามอัธยาศัยหรือตามสไตล์ของคุณได้เลยนะครับ บางคนเนี่ยมีร้านอาหารนะครับ หรือว่ามีธุรกิจของตัวเอง คุณอาจจะปริ้น QR ออกมานะครับ พิมพ์มาเป็นกระดาษ แล้วก็ส่งให้กับลูกค้าเพื่อที่จะเป็นของสมนาคุณแจกฟรีก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าระบบซินแสเนี่ยไม่ได้จำกัดการแชร์นะครับ ถ้าคุณมีซินแสแล้วเนี่ยคุณจะแชร์กี่ครั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ได้หมดเลยครับ แล้วก็ยังได้ประโยชน์ต่างๆ อีกมากมายด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุดครับ คุณไม่ต้องกังวลครับว่าคุณจะเสียเครดิตนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเมื่อคุณแชร์ไปแล้วเนี่ยเพื่อนคุณเนี่ยได้ใช้งานฟรี 30 วันนะครับ เพื่อนคุณใช้ครบแล้ว เขาก็ ไม่ต้องสนใจถ้าเขาไม่ชอบนะเขาก็ไม่ต้องเติมวันนะเพราะระบบซินแสก็ไม่ไปตัดเงินเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสบายใจได้1,000,000%เลยนะครับ ว่าคุณแชร์ไปเพื่อนคุณมีแต่ได้กับได้นะครับ คุณก็ได้ด้วยนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ทำให้คุณเนี่ยเสียหน้าเสียเครดิต หรือเสียเวลาอะไรต่างๆ อย่างแน่นอนครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ